สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ SBT Video Game นะครับ รายการ Cast Game เปิดใหม่ล่าสุดกับผม Sweet Bullet นะฮะ เริ่มด้วยเกมง่ายๆครับ ชื่อว่าเกม Limbo นะครับ เป็นเกมที่อาร์ตมากเลยทีเดียวมาที่ Start New Game ครับ เนื้อเรื่องเกมนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับ มันเป็นที่คอรหาของฝรั่งอยู่ว่า มีพี่ชายนะครับ ตื่นขึ้นมาเพื่อตามหาน้องสาวที่ขอบทางนรกนะฮะ แค่ฟังเนื้อเรื่องก็น่าเล่นแล้ว นะฮะ ภาพเป็นขาวดำครับ ตลอดทั้งเรื่องครับ ก็ อันนี้เป็นการแคสเกมเกมแรกแล้วก็ครั้งแรกด้วยนะฮะ ก็ <laughs> เอาช่างมันเถอะ ไป เดินไปเถอะ ช่างมัน control เกมนี้ไม่มีอะไรมาก มีลูกศรนะ ปุ่มลูกศรซ้ายขวาขึ้นบนนะฮะ ขึ้นบนโดด แล้วก็กด control เพื่อ จับสิ่งของนะฮะ ถามว่าทำไมถึงมา cast เกมก็ ตอบตามตรงครับ ก็ขอบคุณพี่ๆรุ่นพี่ที่แบบ cast มาก่อนเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็น พี่ออยลอเบรเกอร์นะฮะ พี่เอ็กคอสอย่างเงี้ย พี่รุ่นพี่ทั้งหลายอะฮะ ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะฮะ ตรงนี้มีเรือลงเรือ เกมนี้ผมเคย เล่นมา รอบหนึ่งอะ จบไปแล้วอะนานแล้วด้วยอะ ก็ จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะฮะ ก็ ทำไมถึงมารีวิวเกมนี้ก็ผมเล่นจบอะผมประทับใจอะ <laughs> ผมก็เล่นเกมแนวอะสไตล์เนี่ยครับ เป็น 2D เดินซ้ายขวามันแก้ปริศนา ง่ายดีอะ ไม่ ง่ายดีอะ มันไม่เหมือนเกม 3D เกมยิงอะไรเนี่ยมัน อันเนี้ยมัน basic อะ basic มันบังคับได้ basic มากเลยอะ ก็ อยากนะฮะอยากเลือกเกมนี้เป็นเกมแรกนะฮะ หาว่าบังคับ basic แบบนี้เฮ้ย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  โอ้ เฮ้ยเริ่มมามึงยังไม่เจอบอสมึงตายแล้ว โอ้ครับเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ <laughs> กดผิดฮะ ก็ เนี่ยฮะ ลาก เรือมา เล่นคอมข้างล่างนะฮะอยู่ที่บ้านนะก็อาจจะมีเสียงแบบเสียงรถผ่านอะไรบ้างนะก็ ขออภัยด้วยนะฮะ อย่าไปสนใจครับ ถึงไหนแล้ววะอ๋อ ถามว่าทำไมบังคับเบสิกถึงไม่เอา ไอแมวขาวเหี้ยๆไอแมวขาวเหี้ยน่ะ โชวอนแอคชั่นน่ะ <laughs> ทำไมไม่เอามารีวิว ไม่เอามันเหี้ยเกิน ตรงนี้เป็นกับดักนะกด control เพื่อลากกับดักออกมาฮะแล้วก็โดดข้ามไปครับเชื่อ โดดข้ามไปครับเชื่อ เกมนี้มัน อะไรวะ เฮ้ยศพ ตรงนั้นมีกับดักนะฮะดึงกับดักออกมาครับ เอาไว้ตรงศพเลย มันได้งับศพ โดด งับงับ เกมนี้มันต้องตั้งชื่อตัวละครด้วยนี่วะ เด็กมันไม่มีชื่อ ชื่ออะไรดิ เควิน ไม่เอา <laughs> เควินพี่ออยตั้งมาแล้ว อะไรไอ้บูม ไอ้บูมไอ้เฮียบูม <laughs> เพื่อนผมเองอะ เนี่ยแม่งลักษณะเหมือนกันอย่างเงี้ยขารีบๆเฮ้ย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 เดี๋ยว โอ้เอ๋ไม่ได้แดกกูหรอก เนี่ยขารีบๆแต่หัวมันโตไปนิดนึง <laughs> คล้ายๆเพื่อนผมเลย เล่นเกมจะได้รู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะฮะ เนี่ย มีเถาวัลย์ด้วย ตรงนี้โดดไม่ถึงแน่นอนนะ ต้องเดินไปข้างหน้า เกมนี้ถ้าแบบแก้ปริศนาอะไรไม่ได้ก็แนะนำให้เดินไปข้างหน้าก่อนนะฮะ มันต้องมีอะไรช่วยได้แน่นอน เอ้ยเดี๋ยว บูมโดด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ บางทีแบบ ลนอย่างเงี้ยฮะลุกลนลุกลี้ลุกลนก็บังคับพลาดได้เหมือนกัน ไปเรื่อยๆไป ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยตรงนี้เราจะเจอไม้หักนะฮะก็ดันมันลงไป อย่าเปรี้ยวนะฮะอย่าเปรี้ยวโดดตามนะครับตายแน่นอนครับ ขนาดไอ้เมื่อกี้ โดดแค่ ไม่สูงมากยังตายเลย ตรงนี้จะมีไข่นะก็เก็บไปครับไม่รู้ช่วยอะไรได้ครับเก็บไปก่อนนะฮะ เอ้ยตายปะวะไม่ตายไม่ตาย พี่บูมเราขั้นเทพ ไหวแล้ว ตรงนี้ก็ดันไม้ลงไปนะฮะ อย่าให้หัวจมน้ำนะฮะ คือหัวจมน้ำนี่ก็ตายแล้วพี่บูมเราว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ น้ำตื้นๆยังว่ายไม่ได้เลย เฮียบูมทำไมมันกากงี้เนี่ย ตรงนี้มีกับดักอยู่ด้านบนนะฮะ ข้างหน้าใกล้เจอบอสอะในงานนี้ไง ยังจำได้ยังจำได้ เราต้องล่อมันนะฮะ สองครั้งสองครั้ง มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึง นะฮะกับดักจะหล่นมาฮะแล้วก็ กด control ครับดันไป แล้วก็ล่อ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  นี่เจ็บสิมึงเจ็บสิมึง เฮ้ย นี่เจ็บสิมึงเจ็บสิมึง เฮ้ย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 สัตว์หลอกกูหลอกกู หลอกกูแบบมึง นี่เป็นไง เพราะเราเป็นแมงมุมนะฮะ แมงมุมลายตัวนั้น ตัวโคตรใหญ่อะ เกมมันก็โคตรมืดเลยมันหลอนลงไปปะหลอนไป มีหลุมอยู่ข้างหน้ากูดับอะ ตายแน่นอนอะ